ใครเจอคลิปนี้นี่คือดวงของคุณนะทุกคน คุณมีการเฝ้ารอคอยการเงิน ทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะประสบความสำเร็จด้านการเงินนะทุกคน คุณจะมีโชคลาภด้านการเสี่ยงโชค โชคลาภของคุณ จะเป็นการเสี่ยงโชค คุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มา support ผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณนับถือ เขาจะมีการ support เงินทองให้กับคุณนะทุกคน การรอคอยการเงินของคุณ คุณมีความหวัง ความหวังของคุณจะประสบความสำเร็จทางด้านโชคลาภด้านการเงิน ได้จากคนที่คุณนับถือ